ค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะเนก็จะมาแชร์เมนูที่เราแกะสูตรจากร้านกาแฟอินทนิลกันมาค่ะเหมือนเรากินช็อกโกแลตอะว่างั้นเลยอะอารมณ์เหมือนเรากินแบบพวกแบบคิทแคทมัทฉะคิทแคทอย่างนั้นเลยอะ สวัสดีค่ะเน Oriental Coffee นะคะค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะเนก็จะมาแชร์เมนูที่เราแกะสูตรจากร้านกาแฟอินทนิลกันมาค่ะเมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยทำเป็นเมนู double cocoa dalgona แล้วก็โกโก้ดัลโกน่ามัทฉะสูตร 96 ออนซ์ไปแล้วนะคะคลิปวันนี้ค่ะเราจะมาทำเป็นสูตร 22 ออนซ์กันบ้างค่ะเพราะฉะนั้นร้าน 22 ออนซ์ก็เตรียมตัว Copy สูตรไปได้เลยนะคะวันนี้นะคะตัวโกโก้ดัลโกน่าเนี่ยก็ทำมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะที่เราบอกว่าเราสามารถทำแล้วก็เก็บใส่ตู้เย็นเอาไว้แบบนี้ได้เลยนะคะลูกค้าสั่งก็ใช้ได้เลยถ้าใครที่มาเพิ่งมาดูคลิปนี้นะคะก็คือย้อนกลับไปดูวิธีการทำตัวโกโก้ดัลโกน่าในคลิปแก้ว 16 ออนซ์ได้เลยค่ะโอเคทีนี้เรามาเริ่มต้นเลยดีกว่านะคะสำหรับแก้ว 22 ออนซ์ค่ะสำหรับสูตรแก้ว 22 ออนซ์นะคะวัตถุดิบเราก็ยังเหมือนเดิมนะคะก็คือเนี่ยก็จะมีผงโกโก้นะคะก็จะเป็นผงโกโก้ของ Oriental Coffee เราเนี่ยแหละค่ะแล้วก็จะมีผงมัทฉะ 100% ของ Oriental Coffee เราเหมือนกันนะคะมีนมสดรสจืดค่ะเนี่ยใช้เป็นของ M Milk นะคะแล้วก็นมผสมค่ะที่เราผสมนมข้นหวานข้นจืดเอาไว้แล้วแบบนี้นะคะแล้วก็ตัวพระเอกของเราก็คือตัวโกโก้ดัลโกน่าที่เราทำเอาไว้แล้วเนาะ เริ่มด้วยเมนู double cocoa dalgona นะคะเราก็มาทำตัวน้ำโกโก้กันก่อนค่ะเน่จะใส่ตัวน้ำร้อนนะคะน้ำร้อนเราจะใส่ลงมาที่4 ออนซ์ค่ะ นี่นะคะ4 ออนซ์เสร็จแล้วเราก็จะใส่ผงโกโก้นะคะผงโกโก้เนี่ยจะใส่มา1ช้อนพูนค่ะนี่นะคะ1ช้อนพูนๆหน่อยแบบนี้ค่ะ ก็อยู่ที่ประมาณสัก 8-10 กรัมแบบนั้นนะคะ เสร็จแล้วเราก็คนค่ะ ให้ละลาย พอเราคนละลายเข้ากันแล้วเราก็จะใส่ตัวนมผสมลงมา ที่2 ออนซ์ค่ะละลายง่ายเนาะ2 ออนซ์นะคะนมผสมค่ะก็คือจะเป็นนมข้นหวาน 40 ml แล้วก็ข้นจืด 20 ml สำหรับใครที่ทำเป็นโกโก้ผสมเก็บเอาไว้นะคะสูตรนี้ก็คือเทโกโก้ผสมของเราเนี่ยค่ะ6 ออนซ์ลงมาได้เลยนะคะ เทเลยแบบนั้นแต่ว่านี่คือเน่แชร์เป็นแบบบางคนทำแบบแก้วต่อแก้วเนาะไม่ได้มีโกโก้ผสมแบบที่เราทำกันเอาไว้เราก็ทำแก้วต่อแก้วได้แบบนี้เลยนะคะเสร็จแล้วเนี่ยก็เอาแก้ว 22 ออนซ์มาเลยค่ะ แล้วเราก็เทเลย จะใส่โกโก้ก่อนหรือจะใส่น้ำแข็งก่อนก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเติมน้ำแข็งค่ะ น้ำแข็งเหลือพื้นที่เอาไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้มา top หน้าด้วยโกโก้ดัลโกน่าของเราเนี่ยแหละค่ะ เอาเทเลยแล้วกัน ขี้เกียจตัก เทเลยนะคะ นี่ ชับ โอเค เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเลอะเทอะนิดหน่อย เสร็จแล้วเราก็โรยด้วยผงโกโก้นะคะ เป็นไงคะ double cocoa dalgona น่าทานเนาะ เรียบร้อยค่ะ เห็นไหมคะ ง่ายๆแบบนี้เลย ทีนี้เดี๋ยวต่อไปนะคะ ก็จะต้องเป็นโกโก้ดัลโกน่ามัทฉะค่ะ เราก็มาทำตัวมัทฉะกันนะคะ มัทฉะเนี่ยจะใส่น้ำร้อนนะคะ ลงมาที่2 ออนซ์ค่ะ มัทฉะคือเนี่ยอยากให้ความแบบคือน้ำร้อนเนี่ยจะใส่ไม่เยอะ เพราะว่ามีเทคนิค เพราะว่าเนี่ยต้องการให้มัทฉะเขามีความมันของนมสด เดี๋ยวเราจะใส่นมสดเพิ่มเข้าไปนะคะเนี่ยใส่ผงมัทฉะนะคะ ประมาณ 2 ช้อนตวงพูนๆนิดหน่อยแบบนี้ค่ะ ก็คือเรียกว่าอยู่ประมาณสัก 6 กรัมแถวๆนั้นนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็คนให้เขาละลาย เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่นมผสมค่ะ เนี่ยใส่มาที่ 1 ออนซ์ครึ่งนะคะ ใส่เลย ก็คือนมข้นหวาน 1 ออนซ์ แล้วก็นมข้นจืดครึ่งออนซ์ค่ะ แล้วเราก็จะตามด้วยนมสดรสจืดของ M Milk นะคะ เนี่ยจะใส่ลงมาที่ 1 ออนซ์ นี่นะคะ 1 ออนซ์ค่ะ เทลงไปเลย แล้วเราก็คนให้เขาเข้ากันทั้งหมดเลยนะคะ แค่นี้แหละค่ะ เสร็จแล้ว เพราะฉะนั้นนะคะ เนี่ยก็คือเราใช้น้ำร้อนไม่เยอะ แต่เราจะมาใส่ตัวนมลงไปเพิ่มความมันแทนนะคะ เพื่อที่ว่ามัทฉะเราจะได้เข้มข้น แล้วเราก็ เทลงไป แล้วเราก็ใส่น้ำแข็ง เหมือนเดิมค่ะ ไม่ต้องเต็มแก้วนะคะ เพราะว่าเราจะให้ลูกค้าได้ทานช็อกโกแลต เหลวๆค่ะ หรือตัวโกโก้ดัลโกน่าของเรานั่นเองค่ะ นี่เทไปเลยค่ะ เรียบร้อย ง่ายไหม ง่ายเนาะ เสร็จละ แล้วเราก็โรยเลยค่ะ ผงโกโก้นะคะ เป็นไงคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ร้าน 22 ออนนะคะ ไม่ต้องเสียใจค่ะ นี่มาแชร์ให้ด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะนั้นค่ะ ก็ไปทำตามได้เลยค่ะ กับเมนู double cocoa dalgona แล้วก็เป็นโกโก้ดัลโกน่ามัทฉะนะคะ แก้ว 22 ออนค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่านะคะ ว่าสูตรนี้พอเป็นแก้ว 22 ออนแล้วเนี่ย เป็นยังไงบ้าง มาชิมกัน ชิมอีกแล้วมาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นช็อกโกแลตเหลวๆ เหมือนแก้ว 16 ออนซ์แหละอ่ะ น่ะ เหมือนเรากินช็อกโกแลตอะว่างั้นเลยอะ โกโก้ก็คือไม่ได้หวานเจี๊ยบมากนะคะ เพราะว่านี่ไม่ได้ใส่นมผสมแบบเป็นสูตรนมเป็นสูตรแบบที่เรียกว่าเป็น full ของสูตรโกโก้เย็นธรรมดาทั่วไปค่ะ อันนี้เราจะใส่ให้เขาแบบว่ามีความแบบน้อยลงนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีความหวานของตัวช็อกโกแลตอะค่ะมาผสมเนาะ ก็คือ double ช็อกโกแลตเลยแหละ อย่างที่เขาบอกแหละ คือมันจะแบบเข้มข้น เข้มข้น โหยเนี่ยว่าสูตรนี้ ขายดีแน่นอนค่ะ เพราะว่าคือลูกค้าจะได้ทานอะไรที่แบบโหเข้มข้นมาก ต้องถ้าหากตอนเป็นแก้ว16 ออนซ์นะคะ ของอินทนิลเขาขายอยู่ 69 บาทนะคะ อันนี้เป็นแก้ว 22 ออนซ์ของเรานะคะ ก็เราจะขายเท่าไหร่ลองตั้งราคากันดูเลยค่ะนะคะ โหยมัทฉะอร่อยมากอะ คือต้องบอกว่าเขาอร่อยคนละแบบ คือถ้าหากว่าเป็นตัว double โกโก้อะมันก็เหมือนแบบ ช็อกโกแลตช็อกโกแลตแบบนั้นเลยค่ะ แต่พอมาเป็นโกโก้ดัลโกน่ามัทฉะมันกลายเป็นแบบไม่มีความหอมของมัทฉะเข้ามาด้วย แล้วมีความแบบช็อกโกแลตเข้ามาด้วยค่ะ เหมือนเรากินอารมณ์เหมือนเรากินแบบพวกแบบคิทแคทมัทฉะคิทแคทอย่างนั้นเลยอ่ะใช่แบบมีความหอมชาเขียว แล้วก็มีช็อกโกแลตเข้ามาด้วยแบบนั้นเลยนะคะ ไปลองทำกันดูค่ะ เมนูก็ทำไม่ยากนะคะ แต่ว่าแน่นอนค่ะว่าเราจะได้เพิ่มเมนูในร้านได้นะคะ เอาแบบง่ายๆอย่างนี้เลยเนี่ยก็ว่าน่าจะเป็นไอเดียที่ดีนะคะ ลองทำกันดูแล้วชอบไม่ชอบมาคอมเมนต์บอกกันค่ะ อยากให้เน่มาแชร์ความรู้แบบไหนก็บอกมาได้นะคะ หรือเมนูแบบไหนบอกมาค่ะ เดี๋ยวเน่จะหาเมนูอร่อยๆมาแชร์ให้ ชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะ กดติดตาม Subscribe Oriental Coffee Channel ค่ะ กดกระดิ่งกันด้วยจะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆมาอีกค่ะสำหรับวันนี้นะคะกับเมนู double cocoa dalgona ค่ะ กับเมนูโกโก้ดัลโกน่ามัทฉะค่ะ 22 ออนซ์นะคะ ไปลองทำกันได้เลยค่ะ ขอให้ขายดีทุกร้านนะคะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามค่ะ ขอบคุณค่ะ